สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้มีนางรำนะฮะนางรำมาที่ลานปู่นะฮะ
แต่ก็สำเร็จแล้ว
สวัสดีครับ
แล้วก็ขอพรต่อค่ะแม่ว่า ขอให้
สมบูรณ์
สมบูรณ์แข็งแรง
จ้ะแล้วก็ขอให้
อืม
มันสมองก็ขอให้เลิศ
มันสมองเลย
เผื่อไว้ในอนาคตเลยใช่ไหม
อะไรนะ เผื่อเออให้ได้เป็นเจ้าเป็นนาย
โอ้โห
อ๋
อ่
น่ารัก
โอ
อ
า
้ อวยพรให้ถึงนู่นเลย
ออกมาก็ อ่าขอนะอ่าคือแก้บนแล้วก็ขอพรต่อ
ค่ะ
ค่ะ
ออกมาก็ให้สุขภาพแข็งแรง ถ้าเป็นหญิงก็สวยที่สุดในโลก
โอ้
อย่าขี้เอวสิ
<laughs> ถ้าเป็นชายก็หล่อที่สุดในโลกน่ารักของคนทั่วๆไป
เออ
ค่ะ
โอ้สวยหล่อเหมือนแม่เลย
ขอให้เป็นเจ้าเป็นนายเลย
เหมือนพ่อเลย
โอเคค่ะ
เออก็แค่นี้แหละเนาะ
เออ
ค่ะ
อ่ะ
หรือจะเขียนเขียนถ้าเขียนก็เขียนมาเด้อ
ประมาณนี้แหละ
แม่
ประมาณนี้แหละให้แม่ให้แม่พูด
เออแรกแรก <laughs> ยังยัง
แม่
ยังแรกแรกอยู่เออ
เอา พวกเรา YouTube ก็ดีใจเนาะขอแสดงความยินดีกับ
ดีใจด้วยนะแสดงความ
ครับใช่
กับน้องเมย์กับ
ดีใจด้วยนะ
นะฮะเราก็ได้ดู
พี่เน่งเนาะ
ว่า
คลิปแล้วก็โอ้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
น้องเมีย
ยตื่นเต้น
จะได้
จะ
ไปด้วยนะฮะ
มีตัวน้อย
มีเออมีอ่า
รอมานานแล้ว
เดี๋ยวสักอ่าปีกว่าก็คุณแม่เมย์คุณแม่เมย์นะ
น้องสตอรี
โอ้ยวิ่งเออ่
เพิ่งฝังเพิ่งฝังตัว
นะน้องเมย์สตอรี่น้อย
ครับ
ยังยังไม่เหมือนกับว่ายังไม่ผ่านช่วงที่ปลอดภัยสามเดือน
อ๋อ
เออ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว ปู่ให้อยู่แล้ว
อืม
ปู่ประทานให้แล้วล่ะเออปู่
ให้ปู่คุ้มครองเนาะค่ะ
ให้ให้แม่ให้แม่ให้แม่พูดให้ได้เลยค่ะ
คุ้มครอง อ่า <laughs> ไม่ต้องนวดก็พูดให้
เออ
วันนี้ต้องอื้อหือแดงแป๊ดเลยนะ
วันนี้แม่คำใสก็
อ่าสดใสนะจะมาได้
พลังเต็มที่
เอออันนี้ก็นี่ค่ะ YouTube เราก็ร่วมยินดีนะคะนี่จ่าเอ็มนะคะ
ขอพรให้น้องเมย์นี่โอ้โหฝันดีด้วย ก็
เสือพาไป
จะได้เห็นอ่าวิ่งเล่นอยู่แถวนี้แหละเนาะ
เสือทำเออ มาร่วมยินดีนะคะ
เอาหญิงชายด้วยบอก
ยังไม่รู้ว่าจะติดติดคนหนึ่งหรือสองคน
เอา
แฝดแฝด
อ๋อตอนนี้
แฝดแน่นอน
สงสัยจะ
ยังไม่
อยาก
แฝด
ไม่แน่เนาะ
ให้แฝดจังเลย
ยังยังไม่รู้ต้องประมาณ
อ๋อ
อาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงจะรู้
ยี่สิบเอ็ดมีนา
อ่าแม่ บอกว่าเอาแฝดสา
อืม
สี่ห้าวัน
มดีกว่าหนึ่งสองสาม <laughs> ทีเดียวเลยจบ <laughs> เอาอยู่
โอ้ ปากกำไสต้องช่วยเลี้ยงแล้วอย่างนั้นนะ
อ่าอยู่กวนบุญน่ะอ่าสองสามนะ
อื
มีนะเออหนึ่งสองสามน่ะ
ม อืม
คือไม่มีลูกมาเจ็ดปีป้าคำใสก็ไปขอที่ต้นไม้ใหญ่ละ <laughs> อ่าก็
โอ้
อ่าถวายอ่าบ้านให้เพื่อน
อื
ค่ะ
เออได้หนึ่งสองสามแต่เป็นหญิงหมดนะ
ม อืม
ยังไม่แต่งงานเลยเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวจะพาไปดู
ค่ะ โอ
อืม
สามเลยเหรอคะแม่
้
สามเอาสามพอเลยจบเลย
อืม
ถ้าสามจะอุ้มยังไงล่ะ
โอ้ก็น้องเมย์ก็เอาสองไงก็หนึ่งก็เอาหนึ่ง <laughs> มันน่ารักนะสามน่ะ คือเขาจะชอบอะไรก็ชอบเหมือนกันหมดเลยเสื้อสีขาวก็ไม่ต้องซื้ออย่างอื่นถ้าถ้า
อืม
อืม
ซื้อชุดสีขาวก็ขาวถ้าซื้อสีแดงก็แดง เขาชอบเหมือนกัน
กำลังรอเด็กๆอีกสามคน
น่ารัก จ้ะ
อืม
อ๋อวันนี้มีเด็กๆมารำนะฮะก็เป็น
อืมเด็กๆรำด้วย
เก้า เก้า
ลูกหลาน YouTube กับอ่าเด็กๆจำปาดง
อืม
เออ
บนเอาไว้เก้าคนเก้านางรำ
ครับ ครับ
อืม
อืม
ก็น่ารักนะ เขาจะได้เรียกอ่าน้องเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะให้ลำเลยแหละ <laughs> เนอะ
นี่แหละต่อไปก็ นี่พี่เลี้ยงเนี่ยผู้ช่วยเลี้ยงเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
เออนั่นแหละ <laughs> ก็ คือว่าถ้า แม่ว่าถ้าเป็นหญิงก็หญิงหมดถ้าเป็นชายชายหมดเนี่ยมัน
จะอะไรนะ
<laughs> จะออกมาแบบไหนนะ
ไม่ไม่จะได้สะดวกเวลาซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมเซ็ตเดียวกันสามชิ้น
เออ จะได้ขายให้เขาไง
อะไร
จะได้ไปซื้อมาแบบว่า อ่าคอย สอดส่องดูว่าเขาใส่สีอะไรนะมีต้องซื้อให้แน่นอน <laughs> จะได้ขายเสื้อผ้า
รู้เอ๊ะรู้สึกว่าแม่คำใสจะตื่นเต้นนะนะ
อ่ะตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นกว่า
ค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้ ตื่นเต้นว่าน้องเมย์ว่าอ่ามาแก้บนโอ้โห ก็คงจะมาแล้ว
วันนี้สีแดงแป๊ดดู
สีแดงแปรดอ่าวันอาทิตย์นี้มีพลังมหาศาลนะ
จ้ะ
เออวันอาทิตย์นี้ถ้าขอ
อืม
อืม
ถ้าคนไหนแก้บนหรือขอพรวันอาทิตย์ กับวันอ่าอังคาร
เออ
วันอังคารนี้ก็มีอำนาจวาสนาแข็งแกร่ง วันอาทิตย์ก็เหมือนกัน
อ่า ก็อีกสองอาทิตย์ลุ้นหัวใจเสียงหัวใจค่ะ
อื
อืม
ม
โอ้ยบอกแล้วก็ตื่นเต้น
อาอาทิตย์อาทิตย์หน้าลุ้นลุ้นถุงว่าน้องน้องเขามีถุง
อืมอืม
เป็นยังไงอะไรเงี้ยถุงตั้งครรภ์อีกอีกอาทิตย์หนึ่งลุ้นเสียงหัวใจ
ครับ อืม
ถ้าเสียงหัวใจได้หมอก็บอกประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หลังจากนั้นก็ลุ้นหลังจากนั้นก็ลุ้นโครโมโซมต่อ
โอ้
ช่วงนี้ก็จะมีหลายด่าน
อืม
แปลว่าต้องไปพบแพทย์บ่อย
อืม
ใช่
บ่อยเนาะ
มาก
เออ
เกือบทุกทุกอาทิตย์
ๆเกือบทุกอาทิตย์อื
เออเกือบทุกอาทิตย์เลยนะอืม
ม แล้วขอถามนิดนึงคือคือว่าการดูแลตัวเองหรือว่าการระมัดระวังพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเขาคุณหมอเขาให้ให้ทำยังไงบ้างในตัวน้องเมย์อะไรเงี้ยคือ
ก็
ครับ
คุณหมอ เท่าที่เมย์ถามนะพี่เสือหมอก็บอกว่าช่วงเนี้ยไม่ให้กินน้ำมะพร้าว
อื
อืม
ม
แล้วก็ ไม่ให้ยกของหนัก
ครับ
ให้พักผ่อนเยอะๆแต่ด้วยฤทธิ์ยาที่หมอให้มาก็จะรู้สึกง่วงง่วงอยู่ง่วงง่วงทั้งวันเลย
อืม คือต้องกินยาบำรุงด้วยอย่างนี้เหรอ
ส่วนมากช่วงนี้จะเป็นใช่มีวิตามินบำรุงกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นยาของหมอที่แบบว่าทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น
อืม อืม ครับ
เพราะว่าเขาจะให้ยาแบบเดิมจนสามเดือนหลังจากสามเดือนถึงจะปล่อยเราไปฝากครรภ์ถ้าเกิดว่าน้องผ่านทุกด่านนะ
อืม
ก็
ผ่านอยู่แล้วล่ะ
ลุ้นทุกวันเลย
สามเดือนก็เต้นตุ๊บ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 ละ <laughs> แล้วก็น้องเมย์ก็ต้องฟังนะว่าอ่าเต้นครั้งแรกนะเต้นข้างซ้ายหรือข้างขวา
อืม
ถ้าเต้นข้างขวาผู้ชายแน่นอน
โอ้
โอ้
ถ้าเต้นข้างซ้ายผู้หญิง
มีมีเคล็ดลับ
เอาแล้วอาคำใส
เอาก็
จะเป็นคุณพ่อแล้ว
พ่อเหน่งพ่อเหน่ง
สังเกตไง
นะคะเป็นคุณพ่อแล้ว
สังเกต
โอ้สา
อ่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เรา เราก็เห็นเขาเรียกตัวเองว่าพ่อเหน่งแล้วนะตอนเนี้ย
คุณพ่อ แม่เมย์พ่อ
<laughs>
มี
เหน่ง
มีชื่อเพิ่มใช่ไหม
เย
ก็ดีใจครับดีใจดีใจ
้
ครับ
ดีใจที่ อ่าความรู้สึกบางอย่างเราก็ไม่เคยรู้สึกเนาะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตอนนี้แหละ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะความเป็นพ่อหรอกผมว่าพ่อแม่ทุกคนเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่หมดแล้ว
เออใช่ใช่
แล้วผมเป็นรุ่นน้องผมเป็นรุ่นน้อง
นี่มีลูกกันหมดแล้วนะคะ
หลายหลายคนมีประสบการณ์แล้ว
หลายคนมีประสบการณ์เดี๋ยวพี่
มีลูกกันหมดแล้วนะ
พี่เสือต่อเด้อทีนี้พี่เสือต่อนะ
อ่า อ่า ถ้าถ้า
ไม่เสือมีลูกแล้วนะ
อ่าถ้าแบบว่า
อ้าเออใช่ใช่พี่เสือมีแล้วผมลืมไป
อันนี้ก็ลูกมีลูกแล้วแดง
มีแล้วเขามีแล้ว
มีหมดกันแล้วเนี่ยมีกันหมด
เอ้ามีหมดกันเลยเหรอ
แดง
แล้ว
มีหมดแล้ว
นี่คุณพ่อน้องใหม่
มีผมยัง
อ้าวมีทุกช่อง
นะ
ไม่มีมีผม
แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้รู้สึก
ยังไม่มี
เนี่ยเป็นคุณพ่อน้องใหม่
ตอนที่
อย่าอย่าตก
ล่าสุดแล้วกันนะฮะ
อ่าเน่งอะ
เทรนนะพี่เน่งนะอย่าตกเทรนนะ
ตอนที่เขาเรียกว่า อ่าออกมาครั้งแรกเนาะได้ยินเสียงร้องไห้
ครับ
ความรู้สึกเราจะรู้เลยว่า
รู้เลย
คุณแม่คิดยังไงกับเรา
อืม
อ๋อ
เราคิดยังไงกับลูก
อืม
ทีนี้แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นอ่า เก้าเดือนหรือสิบเดือน
ครับ
อ่าที่เขาเรียกว่าพ่อพ่อนี่เน่งจะน้ำตาไหลเลย <laughs> เพราะว่าเขาเรียกครั้งแรก
อืม อืม
ครั้งแรกก็เราก็สอนเขาว่าป๋าป๋าเนาะ
ครับ
ค่ะปั้นข้าวแล้วก็เรียกว่าป๋าป๋าลูกเราก็จะเรียกเราว่าป๋าป๋าก่อน
ครับ
แล้วทีนี้ไม่รู้เราไม่ได้สอนเขาเรียกว่าแม่
เรียกเองเลย
เออ
คุณเอง
อ่ะก็คอยดู
เห็นมีนางรำเก้านางรำแล้วก็เป็นเด็กล้วนๆเลย
ใช่ใช่
ในความรู้สึกพี่ว่าต้องเกี่ยวกับน้องของน้องเมย์แน่นอน
ใช่ใช่มาแก้บน
อยากอ่าอยากให้พี่เน่งพูดที่มีนางรำวันนี้ที่มาที่ไป ไปขออะไรไว้หรืออะไรยังไงนะคะ
อืม ไปขอก็คือ เมย์บนไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแหละคือเราขอขอมีลูกเราก็ขอพ่อปู่ตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
ขอกับพ่อปู่ตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วก็เอ่อพอน้องมีการฝังตัว
จ้ะ
ฝังตัว ก็เลยมาแก้บนคือบนไว้ว่าขอฝังตัว ทีนี้เนี่ยก็มี เอฟ ซี บอกว่าเอ่อน่าจะให้แบบว่าสามเดือนก่อนหรือว่าคลอดก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราขอไว้ตอนแรกว่าฝังตัวไง
อ๋อ
อืมแล้วทีนี้เรื่องเรื่องต่อไปเราค่อยอีกรอบนึงค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ก็คือเราก็ดีใจแล้วแหละ
เรามาแก้บนก่อนใช่ใช่แล้วยิ่งเห็นน้องๆก็โอ้เด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
เพราะว่าพี่เห็นแล้วพี่อยู่ศาลาเห็นเอ๊ะทำไมมีแต่เด็กๆยังบอกพี่ดีว่าต้องเกี่ยวกับน้องของ
เออ